สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่นำคำตอบดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่าน และวันนี้ครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ วันนี้มีคำถามจากน้องน่าจะเป็นคนที่เรียน marketing มาคือเรียนการตลาดมานะครับเขาบอกว่าตอนสมัยเรียนเนี่ยอาจารย์เคยสอนว่าทุกๆธุรกิจเนี่ยจะมี
ค่ะ
cycle ของมัน คือมีขึ้นมีลงมีวงจรธุรกิจในช่วงขาขึ้นกับช่วงขาลง และสำหรับ Giffarine เนี่ยเขาก็ได้ยินคนพูดมาเป็นรุ่นพี่ที่ทำ Giffarine มาก่อน เขาบอกว่า Giffarine ก็เหมือนกัน บางช่วงก็ยอดดีหมายถึงยอดส่วนตัวของเขานะครับ บางช่วงก็อาจจะยอดไม่ดี แปลว่ามาทำธุรกิจ Giffarine เนี่ยมันก็ต้องมี cycle ด้วยหรือเปล่าครับคุณหมอ และตัวเขาเนี่ยเขาเองเขาจะต้องปรับตัวให้เข้ากับ cycle นี้ยังไงครับ
เอ่อในความเห็นของหมอนะคะที่อยู่ในธุรกิจแบบเนี้ยมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนี่ยนะคะก่อนที่จะมาทำ
ครับ
Giffarine ด้วยเนี่ยดูแลมาสองบริษัทก็จะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนมีกูรูพูดน่ากลัวกว่านี้อีกอาจารย์เอกเขาบอกว่าเมื่อ
ครับ
ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะเขาบอกว่าขายตรงเนี่ยจะอยู่ได้ไม่เกิน หก ปี
ครับ
หลังจาก หก ปีแล้วเนี่ยมันจะ drop cycle มันจะมีแค่ หก ปีเท่านั้นเอง
ครับ
นะคะแต่พอผ่านมาตอนนี้เราจะพบว่ามันไม่ได้จริงตามนั้นหรอกมีบริษัทขายตรงมากมายรวมถึง Giffarine ของเราเนี่ยอยู่ได้มาเป็น สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีกันไปเยอะแยะนะคะทั้งนี้มันก็ขึ้นกับการปรับตัวของบริษัทเองการปรับตัวของนักธุรกิจเครือข่ายด้วยนะคะทีนี้หมอจะพูดก่อนจะตอบหมอจะบอกข้อแม้ก่อนนะคะข้อแม้ที่จะบอกว่ามี
ครับ
cycle อะไรบ้างเนี่ยต้องบอกว่านั่นหมายความว่าถ้าคุณทำงานอย่างถูกวิธีมีความมุ่งมั่นทีมงานมีวิธีคิดถูกต้องวิธีการถูกต้องขยันขันแข็งกันดี cycle ที่จะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยจะเป็น cycle ที่ขึ้นกับจำนวนวันของแต่ละเดือนนะคะเอ่อเดือนของแต่ละปีอันนี้จะมีตัวแปรที่เข้ามาแกว่งบ้าง
อืมครับ
เช่นธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine หรือธุรกิจขายตรงใดๆเนี่ยเดือนไหนที่มีวันทำงานเยอะเดือนนั้นก็จะมียอดจำหน่ายมากกว่าเช่นเดือนที่มีสามสิบเอ็ดวันกับเดือนที่มียี่สิบแปดวันจะต่างกัน
ครับ ครับ ครับ
เดือนที่มี long weekend หรือวันหยุดยาวนานเช่นวันสงกรานต์ปีใหม่นะคะนักขัตฤกษ์ยาวๆอันนี้ก็จะมียอดธุรกิจน้อยเพราะว่าคนก็จะเอาแบ่งเวลาไปเที่ยวกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ
นะคะนี่คือเรื่องเดือนที่มี crisis อย่างไม่คาดฝันเช่นมีน้ำท่วมไปสัก ยี่สิบสามสิบ จังหวัดอย่างปีห้าสี่อันนั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่ง พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เกิดความรู้สึกว่าต้องควบคุมกำ- กำลังซื้อ
ครับ
กลัวแล้วก็เกรงไปหมดหวาดวิตกต่อเรื่องการเมืองหวาดวิตกต่อเรื่องภัยธรรมชาติเศรษฐกิจไม่ดีอ่านข่าวเยอะไปมีความซึมเศร้าก็จะมีผลบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกที่ข้อแม้นะคะว่ามันแก้ได้ทั้งนั้นเลยนะ
ครับ ครับ
ทั้งหมดเนี่ยแก้ได้ทั้งนั้นเลยมันขึ้นกับตัวผู้นำเครือข่ายจริงๆนะคะว่าเขาพร้อมจะสวนกระแสและแก้ปัญหาไหมหน้าที่ของคนที่ทำงานในธุรกิจเครือข่ายนะคะคือทุกท่านที่เป็นเจ้าของบริษัทลูกก็คือว่าอย่าได้คิดแต่ว่าวันนี้เราได้เงินเท่าไหร่
ครับ ครับ
จาก Giffarine แล้วเราอยากได้เงินเท่าไหร่แต่ให้คิดด้วยว่าท่านมีหน้าที่ดูแลเงินได้ของคนทุกคนในเครือข่ายด้วย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านคิดแบบนี้เนี่ยท่านก็มีหน้าที่ที่จะต้องประคองเงินได้ของคนในเครือข่ายไม่ให้น้อยลง
ครับ
ถ้าจะสวนกระแสในเดือนเมษายนที่มันเหลือวันทำงานน้อยลงทำยังไงล่ะ
อืม ครับ
นะคะก็ต้องเพิ่มความถี่ของวันที่เหลือเนี่ยให้ทำงานเข้มข้นขึ้น
ครับ
สร้างไปเยี่ยมผู้บริโภคบ่อยขึ้นแนะนำหรือรู้จักสินค้ามากขึ้นมันก็จะแก้ปัญหายอดที่ซึมไปในช่วงนั้นได้เป็นต้นนะคะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของวงจรธุรกิจเนี่ย เป็นธรรมชาติที่ทุกๆธุรกิจจะมี ไซเคิล ของมันแต่ข้อดีของ
ใช่ค่ะ
ของ Giffarine เองก็คือตัวเราน่าจะเป็นผู้กำหนด ไซเคิล ของธุรกิจที่เราเป็นเจ้าของได้นะคุณหมอ
อารมณ์นะคะอารมณ์และบรรยากาศอย่างยกตัวอย่างเนี่ยนะคะไซเคิลที่ดีที่สุดเลยของปีเนี่ยก็คือพฤศจิกาธันวานี่แหละ
อ่าครับ ครับ ครับ
ที่เรากำลังจะเจอเนี่ยสองเดือนข้างหน้าเพราะอะไรมันเป็นอารมณ์ปีใหม่นะคะอาจารย์เอกนะคะอารมณ์ปีใหม่ทุกคนจะมีความหวานหวานอยู่ในใจอุ้ยจะมีงานปาร์ตี้จะมีจับฉลากจะมีการอวยพรให้ของขวัญกันอย่างนี้พออารมณ์ตรงนี้ถูกบิ้วมาปุ๊บเนี่ยกำลังซื้อมันขึ้นมาโดยปริยายเลย
ครับ อ่า ครับ ครับ
อันนี้คือไม่ได้อาศัยฝีมือใดๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ถ้าเผื่อว่าจะใช้ฝีมือหน่อยเนี่ยก็ต้องมาดูกันในช่วงเดือนที่เวลาทำงานน้อยเดือนที่เป็นเดือนเปิดเทอม
<chuckles> ครับ ครับ ครับ
ผู้คนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นอันนี้ก็ต้องใช้ฝีมือให้สวนกระแสได้
ครับเพราะฉะนั้นเรา
ค่ะ
เราเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยเราปรับตัวได้ แต่ว่าแม้ใน ไซเคิล ที่ ที่คนอื่นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่นักธุรกิจ Giffarine หลายคนดี
ใช่
คือเขาเรียกว่าดีสวนกระแสคุณหมออันนี้มันก็เป็นสถิติที่เราก็เห็นมาเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ บางคนเก่งมากเลยนะคะเขาสวนกระแสได้เลยว่าช่วงเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้แหละจริงๆแล้วคนนะต้องการอาชีพคนต้องการรายได้แต่ของซื้อใช้เหมือนกันไม่ว่าจะที่ไหนก็ให้เขามาซื้อใน
ครับ ครับ ครับ
Giffarine ก็แล้วกันแล้วรายได้มันก็จะกลับมานี่ก็เป็นความคิดที่หลายๆคนเนี่ยเก่งมากเลย
ครับ ครับ
นะคะแล้วทีมไหนทำแบบนี้ได้ทีมนั้นก็จะสวนกระแสได้ในขณะที่คนอื่นแย่
ครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทำการตลาด ทุกการตลาดของเราเนี่ย นักการตลาดที่ดีต้องมองเห็นโอกาสที่รออยู่ตรงหน้าเสมอนะครับ วันนี้รายการของเราก็เวลาหมดลงแล้วครับ พบกับผมและคุณหมอได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ